สวัสดีครับผม วันนี้พาแม่ๆมาเยี่ยมชมวัดสมานครับผมวัดสมานครับมาดูเจ้าใบบุญครับนะ เจ้าคุณใบบุญครับผมทำอะไรอยู่ ว่ามีแขกบ่ว่ามีแขกบ่ แต่อยู่ในร่มครับผมแต่อยู่ในร่มครับมีร่มต้นไม้อย่างดีครับผมให้อยู่ดู ดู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  ควรละควรละควรละ ควรละควรละ โอ้โหดูดูครับดูดูดูทักทายทักทาย
สวัสดีครับเร็วมึงเคยบอก
ไหนเนี่ยสวัสดีครับ นี่ มาเยี่ยมนะครับผม เจ้าคุณใบบุญ มีเสียงอ่ะ มีเสียงกันป่ะ ที่ช้างจะอยู่ด้านไหนนู้นครับผมด้านไหนเยอะมากครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเที่ยงครับผมวันนี้น้องกล้วยหอมพามาเที่ยวครับผมพาแม่ๆมาเที่ยววัดสมานสักหน่อยครับ พระเอกครับผมพระเอก พระเอกทำอะไรพระเอกเจ้าคุณใบบุญครับ โอ้ แต่ที่ยังสะอาดสะอ้านเลยครับผม ทางนู้นนะครับผมทางนู้นก็จะเป็นนะครับผมแหล่งท่องเที่ยวครับ นี่ครับผม คือดังครับผมอยู่ติดกับแม่น้ำครับผมติดริมน้ำเลยครับผมฝั่งนี้ พื้นที่บริเวณวัดยางใหญ่เลยครับผม นู้นครับ บรรยากาศสวยงามครับ เที่ยวครับผมพาไปเยี่ยมน้องช้างครับ ไปกันเด้อใบบุญนะครับผมเดี๋ยวพาพาไปเยี่ยมครับผมทางนู้น แม่แม่ไปเยี่ยมพลายแก้วครับผม นี่ครับผม บรรยากาศข้างในครับ ผม พี่ช้างครับผม ฝั่งนู้นก็มีครับผมฝั่งนู้นก็มี ครับผม ด้านหน้าสุดจะเป็นพลายบิ๊กทูครับผมพลายบิ๊กทูนะครับ ทางนี้ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวพลายแก้วครับผมนี่พลายแก้ว นี่ นี่ครับ แม่บอกอยากชมพลายแก้วครับผม งายางยาวครับ น่า มีเสียงหวานครับผมเสียงหวาน เดี๋ยวพ่อควานแอบมาข้างหลังดีกว่าครับผมไม่กล้าอยู่ข้างหน้า
มาเที่ยววัดสมานได้นะครับ
นะครับผม
มามา
งายังสวยครับผมแม่แม่ครับผมเนี่ย พี่พลายแก้วครับผมพี่พลายแก้ว
แก้วจุ๊บเร็วแพ้แก้วจุ๊บหน่อยเร็ว
นั่น
มา
ตัวสูงครับผมตัวสูงตัวสูงมาก
ท้องไทยแก้วด้วย
นี่ครับผม
มาเที่ยวมาหาได้นะครับอยู่วัดสมานครับลองท้องได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวควานเอวมาอยู่ครับผมเดี๋ยวจะเปิดเลาะท้องออนไลน์ครับผมนะ งายังสวยครับผมงายังสวย
ครับสวยๆจังไงแพ้แก้วกันสวยแล้ว
เดี๋ยวจะทำคลิปพลายแก้วนะครับผมให้แม่แม่ลงลงให้แม่แม่ดูนะครับผมเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูด้วยนะครับผมวันหลัง วันนี้อุปกรณ์ไม่พร้อมครับผม โอ้งาประมาณ เกือบสองเม็ดเหรอเม็ดกว่าแล้วเนี่ย
ประมาณเม็ด เม็ดสามสิบ
เม็ดสามสิบนะ ตัวสูงครับผมนะ ผมกับพลายแก้วก็จะนั่งงาได้ครับผมนั่งงาถ่ายรูปนะครับ
เดินมา
ขอมาขอครับผม
เดินมา ดูด้วย
อันนี้ทางนี้จะเป็นผู้สาวครับผมผู้สาว
แม่มาลัย
แม่มาลัยเหรอแม่มาลัยครับผมแม่มาลัย
เฮ้ย
โชว์โชว์แล้วครับ
ลงไป
มีเยอะครับผมทางโน้นมีโน้นครับ นักท่องเที่ยวก็จะเดินโซนกลางครับผมโซนกลางนะ
เดี๋ยวคนละครึ่ง
ไปกินอย่างอร่อยครับผม
คนละ เยี่ยม เราด้วย
น่ามีเสียงครับ
ไอ้บอลเราแล้ว
วันนี้นักท่องเที่ยวอาจจะซาหน่อยนะครับผมหลังตรุษจีนครับ
ครับผม อ่านพี่บอยรางวัลไปเอารางวัลก่อน อ่าไปเอารางวัลเด้อ เฮ้ยมา
หวานน้อยทำอะไร
น้อยดูแต่
ไปเอารางวัลพี่บ่าวพี่
นั่งนั่งนั่ง
ทำอะไร
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ หลานครับผมหลานหลานหลานชายพ่ออิ๋วครับ รอหรือสวย สวยป่ะ สวยสวยป่ะ ตัวสูงสูงครับผมเดี๋ยวจะถ่ายด้านหลังให้ดูครับ
เดินด้วย เดินด้วย เดิน
ออกเผือกครับผมเนาะจะออกเผือกครับ
กูเทนะพี่ให้เร็ว อ่า พี่ให้ไปคนนี้
นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมอยู่ด้านหลัง พี่ช้างก็จะยืนยืนยืนเรียงกันอยู่ครับ
สวัสดีพี่บ่าวฝรั่งก่อนเร็ว พี่บ่าวฝรั่งแค่นั้นเร็ว อ่าสาวก็ให้ได้ครับ เอาคนมารางวัลไว้
เดี๋ยวพาพาไปดูนะครับผมที่บิ๊กทูครับผมที่บิ๊กทูต่อนะครับ
เพลงต่อเพลงพี่บ่าวพี่สาวกำลังเรื่องวนโบลักโบลัก
โอ้โบลักสีดำป่ะ
อ่าโบลักสีดำไปเร็ว วัวตัววัวตัว
นะครับผม
เดี๋ยวเว้ย เยี่ยเพื่อ
ทางนี้ครับผมทางนี้ นี่เป็นที่บิ๊กทูครับ นี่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  มาเยอะแล้วครับผมมาเยอะแล้วนี่ นี่ครับผม พี่บิ๊กทูครับผมที่แม่แม่ถามหานะครับผมอยู่ที่วัดสมานครับ ยางรอเลยครับผมยางรอเลย นี่ ตัวสูงนะ คล้ายๆกับพลายแก้วเลยครับ งาสวยๆครับ สูงครับผมอยู่ที่วัดสมานหมดครับผม ตรงนี้อาจจะร้อนหน่อยครับผมร้อน ร้อนร้อน เข้าร่มก่อนครับผมเข้าร่มก่อน เดี๋ยวจะไล่ไล่ให้แม่แม่ดูนะครับผมนี่พี่พลายบิ๊กทูครับผมที่ถามหานะครับแม่นปะ นี่ใช่ครับผมเจ้าของตัวจริงอยู่นี่ครับผมเจ้าของตัวจริงครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกล้วยหอมมาถึงจะจะไล่ให้ดูครับผมเนาะ ชื่อเสียงโด่งดังครับผมพี่พลายบิ๊กทูนะแม่แม่ถามหาเยอะครับเนี่ย เดี๋ยวเจอเจอพระเอกตัวจริงแล้วครับผม นี่ ทางนี้นะครับ บรรยากาศครับผมครับ อันนี้ก็มีครับผมทำงานครับผมทำงาน ไหนเจ้าคุณเจ้าคุณนะครับผมทำอะไรอยู่เจ้าคุณใบบุญ โอ้ยปานนอนแล้วครับผม ปานขี้คาดแล้วครับผมนะวันนี้แขกไม่ค่อยมีนะครับผม เจ้าคุณก็จะกลับวันที่เจ็ดครับผมวันที่เจ็ดนะ จะกลับไปบ้านครับผมนะไปทำพิธีอยู่บ้านก่อนครับผม บรรยากาศสวยๆครับผมเนาะ นี่มุมน่ารักน่ารักครับผม อยากถ่ายรูปกับน้องช้างนะครับผมก็จะมานั่งมุมนี้ครับ วันว่างๆครับ นะครับผมเดี๋ยวน้องกล้วยหอมมาถึงนะครับผมเดี๋ยวนะ ควานอิวจะพาเดินไลฟ์สดดูครับผมเนาะดูบรรยากาศด้านในก็มีครับผมฝั่งนู้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะครับ สูงมากครับผมพอดีวันนี้แดดร้อนนะครับ มาทำบุญได้เด้อครับผมแม่แม่ครับผมนะมาสาธุบุญด้วยกันครับผมนะ ครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวน้องกล้วยหอมมาเสร็จนะครับผมนะจะไลฟ์ให้ดูนะครับผม การทำงานของน้องกล้วยหอมครับผม นะครับผมขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกล้วยหอม Channel ด้วยครับผมขอบคุณครับผมนะนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วครับผม นั่นนะ ขอบคุณครับผม